ต้องต่อไปเพราะเนื่องจากว่าเรายึดบัตร เอ ที เอ็ม ได้ได้หลายใบต้องต้องต้องดูการเดินบัญชีของแต่ละแต่ละแต่ละ น่าจะน่าจะถึงล้าน ขณะนี้เขารับว่าเขาทำคนเดียวนะครับแต่ก็ยังเห็นว่าจะมีกระบวนการในการที่จะไป รับ มี messenger อยู่นะครับ ก็กำลังขยายผล
ปกติพี่ทำงานอะไรครับ เป็นอะไรนะครับ โบรกเกอร์อสังหาอ๋อ
เขาบอกเป็นเคยเป็นโบรกเกอร์อสังหา คุณสิทธิ์รู้สึกผิดจะพูดอะไรหน่อยไหม
ก็
จะเตือนประชาชนหน่อยไหม
ผมขอกล่าวขอโทษพวกผู้ที่ผมได้ล่วงเกินไว้นะครับผม ขออภัยทุกอย่างที่ผมได้ทำผิดไปผมมีความจำเป็นหลายๆอย่างและผม ไม่อาจจะทำให้ดีไม่เข้าใจและยังไม่สำนึกในในช่วงเวลานั้น แต่ตอนนี้ผมสำนึกทุกอย่างแล้วครับเพราะว่าในโลกของความเป็นจริงมันไม่มีใครที่จะหนีตำรวจออกไปได้ครับผมมันไม่มีใครที่จะหนีความจริงไปได้หนีกรรมหนีเวรไปได้ครับผม แล้วผมก็อยากจะเตือนน้องๆที่ยังทำกันอยู่อ่ะให้หยุดเลยครับเพราะไม่งั้นสุดท้ายจะเป็นอย่างผมไม่งั้นอาจอาจจะไม่ได้ออกจากคุกไปทำเขาพ่อเขาแม่ครับผม
ครั้งแรกทำไมถึง ตัดสินใจทำแบบนี้
ผมผมผมเคยโดนหลอกมาก่อนครับผม
ที่ว่าเคยโดนหลอกมาก่อนคือยังไงครับเล่าให้ฟัง
คือผมผมก็เคยโอนตังค์ซื้อของอย่างเงี้ยแหละครับผมแล้วเราไม่ส่งของให้ครับผม
แล้วหลังจากนั้นนะครับวิธีการต่างๆที่เราใช้เราไปเอามาจากไหนเราไปเรียนรู้มายังไง
มัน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 จะมีคนคนหนึ่งที่เขาเลิกไปแล้วอะครับผมแล้วเขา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 จะมาบอกรายละเอียดผมให้ทำว่าจะทำยังไงคือเขาเหมือนเขาเขาจะวางมือครับผม
เราไปรู้จักคนคนนี้ได้ยังไง
คือเขาเขาติดต่อผมเข้ามาครับผมเพราะว่าเขาเขาเห็นผมตอนที่ผมยังทำอะไรไม่เป็นเลยผมโพสต์ไปมั่วซั่วอยู่แล้วเขาเห็นว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่กำลังจะหัดทำอยู่แล้วเขาบอกว่าเขากำลังจะเลิกแล้วเขาเขาก็มาสอนให้ผมทำอะไรหลายอย่างเขาจะขายบัญชีให้ผมนะครับผม
เงินที่ได้มาเราเอาไปทำอะไร
มันจะมีอยู่ช่วงช่วงช่วงแรกๆแม่ผมเข้าโรงพยาบาลครับผมแล้วก็จะมีผ่าตัดพี่สาวด้วยครับผมพี่สาวเป็นเนื้องอกในสมองตามองไม่เห็นครับผม
รวมๆแล้วมีผู้เสียหายที่เราหลอกมาแล้วเนี่ยห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ
สิบยี่สิบได้ครับผม
คือทำมาตั้งแต่ปีไหนกันแน่ที่
ประประมาณปลายปีห้าหกครับผม
แค่นั้นเอง
ครับผมก่อนก่อนหน้านั้นจะมีคนที่เขาทำอยู่ก่อนครับผม
ชื่ออะไรคนที่เขาถ่ายทอดวิชา
เขาเขาเขารู้จักกันคือเขาชื่อนบครับผม
นบเฉยๆเหรอนบอะไร
ครับ ไปรู้จักคนชื่อนกนี่คือจากที่ไหนอะ
เขาโทรเข้ามาครับผม
แล้วเขาเอาเบอร์เบอร์เรามายังไง
คือคือตอนที่เขาโทรมาเขาเขาแจ้งมาว่าเขาเขาเขาบอกว่าเขาทำเหมือนเหมือนคุณนั่นแหละ เขาอยากจะขายบัญชีให้เขาจะเลิกทำแล้ว ครับผมแล้วเขา
แล้วพี่ได้บัญชีเขามาไหม
ได้ครับผม
ซื้อบัญชีเขามาเท่าไหร่อะครับ
อ่าเขาตอนแรกเขาตอนนั้นเขาขายเล่มละใบใบละสี่พันครับผม
แล้วซื้อมากี่เล่มครับ
คือเขาจะขายสามใบครับผมแล้วก็ผมก็ซื้อแค่สองใบ แล้วก็แล้วก็เขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าเอาหมดเขาจะยกไอ้พวกต่างๆที่เขาเคยทำให้อะไรให้ให้ดูครับ คือเขาบอกเขาจะเลิกแล้วครับผม
หมายถึงว่าขั้นตอนวิธีการอย่างเงี้ยได้มาจากคนชื่อนบนี้
ใช่ครับผม
นั่นแปลว่าในช่วงหลังจากที่เราได้วิธีการแบบนี้มาจากนกนี่คือเราทำเองของเราคนเดียว
ทำทำเองครับผม
แล้วแล้วแล้วรับบัญชีกับเขายังไงอะครับ
คือเขานัดให้ไปเจอที่ตู้โทรศัพท์อ่าแถวแถวฝั่งธนนะครับผมแล้วเขาจะวางบัตรไว้ครับผม เขาก็เขาก็จะโทรมาเหมือนกับว่าเขาจะอยู่ภายในระยะรัศมีแถวๆนั้นแหละครับผม แล้วก็พอวางพอผมรับบัตรเสร็จแล้วเขาก็จะให้ผมเอาตังค์ใส่ซองไว้แล้วเขาจะให้ ไม่ไม่น่าจะใช่ตัวเขาครับผมมันจะเพราะใจเหมือนกับเด็กมากครับผมเป็นคนมารับตังค์ครับผม เขาจะก็จะวิ่งมาเอาซองออกจากตู้ผมผมรับไม่ไหวแค่นั้นเองครับผม
สสรุปว่าเราซื้อไปเท่าไหร่แปดพัน
หมื่นหมื่นสองครับผม
สองบัญชีหมื่นหมื่นสอง
เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงฮะเนื่องจากทาง World Camera เนี่ยก็เสียหายนะครับเพราะว่า หาได้ทำมานานนะครับมีการแอบอ้างชื่อก็ขอเรียนว่า World Camera เนี่ย นะครับ จะเป็นรูปรอยตรานะครับ อันนี้นะครับเขาเสียหายมากนะครับ แล้วก็ร้านเขาไม่ได้ขายกล้องมือสองนะครับ ก็ แล้วก็เขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการที่ขายนะครับ ก็จะมีประชาชนหลายคนที่หลงเข้าใจว่า World Camera มีส่วนด้วยแล้วก็หลง ทำให้เครดิตชื่อเสียงของร้านเสียไปนะครับอันนี้พูดแทนทางเจ้าของร้านนะครับนะครับขอให้ข่าวด้วยว่าเขาเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็แทนที่ว่า เขาจะได้ไปซื้อ ชาวบ้านจะได้ไปซื้อลูกค้าจะไปซื้อที่ร้านนี้ก็กลับเสียเสียโอกาสทางธุรกิจไป
เบื้องเบื้องต้นข้อมูลที่ผู้เสียหายอ่าผู้ต้องหาพูดเมื่อกี้ทางตำรวจมีข้อมูลบ้างหรือเปล่าครับคนชื่อนบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็กำลังกำลังทำ
พอจะเป็นเขาเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งหรือยังไงบ้างไหมครับ
มันเดี๋ยวพิสูจน์ได้ โอเคนะครับครับขอบคุณครับครับ ที่สวนน้อยหน่อย